โอ้โหเรามึงยกคอ เอีย
งูหยังพ่อ
ไม่รู้งูอะไรไม่รู้ไง มันไม่กลัวด้วย
เย็ดกล้วยตื่นเบิด
โอ้ดูดิ โน่นโน่น จะข้ามถนนเลยดิ
ไปที่ละไตไปที่ละ มันสิขามบ่
<laughs> มันยังมาทันกล้าข้าม
คือบ่ มันเห็นรถเจ้าอยู่
เออ
เจ้าอยู่ไหลไปมันสิขึ้นหนี
อะไรอ่ะงูงูอะไรงูสิง งูอะไรอ่ะ งูหยังอ่ะไม่ได้หูเอา กลับไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลย เอ้ยหุ่น ตัวบักยาวเลย ไปแล้ว เขาป้าแล้ว ไป